เข้าสู่ รายการ View 2 ทีวีนะครับ
ไขมัน
พิมพ์อะไรนะ ก็จะมาอธิบายในอีเวนต์นี้ว่า ไม่คุ้ม ซ้ำซากไอ้กบเลี้ยวหนานนาง แล้วก็ไม่มีเพชรซะด้วย
ผมมาขอเพื่อน แต่ละคนนี่สวยๆทั้งนั้น ต้องให้มันได้อย่างนี้สิ
นะครับ แรงก็มา เกมแรนเจอร์ซีซั่นที่เท่าไหร่นะ เรื่องอะไรนะ
ซีซั่นที่ 8 รู้ยัง
คือซีซั่นที่ 8 นั่นเองนะครับ
ใช่ที่ไหนมันก็มั่ว วาย
แล้วก็ซีซั่นที่ 8 ในช่วงดาวปลาอีโง่นะครับ
ซีซั่น 4
สามไม่ใช่สาม
สี่มั้ง
สาม
นี่มันสี่แล้วนะหนู
ห้า
เฮ้ยอ๋อ
ช่วงนี้ไม่ได้อัดกับวันเสาร์กับเราเอง
พูดแล้วรีบพูดนะ
เดี๋ยวค่อยแต่ง แต่ง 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 แต่งเสียง
พบกับวันเสาร์ก็กับเราเอง มีอาถรรพ์อะไรอยู่ที่บ้านเดียวก็ไม่รู้นะครับตอนนี้
ไม่มีเพชร ไอ้ควาย ไม่มีเพชร จะโจเอ้ย เฮ้ย พอดีวัยรุ่นข้างบ้านมันแสบ ไม่ขึ้นกิจกรรมเนี่ย ก็เลยสุ่มไม่ได้นะครับ แต่มาเพื่ออะไร มาเพื่อทำให้คนดวงซวย เครียด มันขึ้นตึงแล้วอะ โอ้ เสียงลาวานี่คือ โอ้ย ลาวา โอ้ย สี่ดาว โอ้
เอาแล้วครับมาแล้วครับบนตาย
โจรตายครับ โจรตายครับ โจรตายครับ
หมาตามผมมา พบกับมันสองคนนะครับ
อันนี้เพื่อนข้างบ้านครับ เลี้ยงหมาไว้ตัวนึง
เย็นมา
หมา
เย็นมัน
ครับ
หมาพูดเย็นมา
นะครับ ก็คือโพไซดอน
เย็นมา หมา กูล็อกไว้ ขาล็อกมาเย็นมา
ล็อกไอ้โล เอาเว้ย เอาเว้ย ตื้อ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 
เอาเอาเลย โอ้ยเหี้ย เพื่อ
ใคร ใคร เริ่มก็ขอ
เยี่ยมเดียว กดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับ
ขอจากลากันไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็สำหรับไออีเวนต์กบโง่นั่นก็ไม่มีเพชรสุ่ม โอเค จบนะครับ